สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ช่างตู่พามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็เดินทางมาถึงขั้นตอนของการเก็บสีนะครับ ของอาคาร อเนกประสงค์นะครับของโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยานะครับ ก็ทำงานมาเกือบ60 วันนะครับ ก็เก็บสีนะครับบางส่วนเก็บสีบางส่วนก็มีการ วางแปลในส่วนของงานกันศาสตร์นะครับ สำคัญนะครับช่วงนี้ก็คือเรื่องของการ ตรวจเช็คแผลเชื่อมนะครับ ก่อนทำงานสีนะครับก็จะมีโฟร์แมนที่ทำการตรวจเช็คงานนะครับเกี่ยวกับรอยเชื่อมนะครับถึงจะเก็บสีได้นะครับ แนวของจั่วแนวของ ทัดนะครับจะต้องมี ความสวยงามแล้วก็ตรงแนวนะครับ ให้ได้แนวนะครับถึงจะดูออกมา สวยงามนะครับเมื่อทำการมุงแล้วนะครับ เสร็จจากนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนของการ มุงหลังคานะครับก็คงมุงจากด้านบนลงมาก่อนนะครับ ถึงจะมาทำการมุงในส่วนที่เป็นกันศาสตร์ด้านล่างนะครับ แล้วเสร็จจริงๆก็คือเรื่องของการทำความสะอาดพื้นนะครับวันนี้ก็ทยอย ทำความสะอาดแล้วนะครับ คาดว่านะครับอีกประมาณสัก10 วันนะครับน่าจะส่งมอบงานแล้วว่าคืนพื้นที่ให้กับทางลูกค้าได้นะครับ คงเป็นการเก็บพวก แนวรั้วชั่วคราวนะครับออกก่อนนะครับ ถึงจะส่งงานได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับการทำงานของช่างตู่และทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ